ครับ วันนี้ก็จะมาเอาปืนที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็รับมาเมื่ออาทิตย์นี้เอง อันนี้คือปืน CZ Shadow ทู นะครับ แกะกล่องกันเลย พลิกกลับนิดนึงนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ อันนี้เนี่ยผมไปซื้อประกับสีเงินออกฟ้ามาเปลี่ยนครับ แล้วก็วันนี้ได้ทำการจับอาบน้ำเลย ปืนก็จะดูสวยสะอาดนะครับ เหมือนกับที่เขาตั้งโชว์กันในร้านนะครับ ปืน CZ Shadow ทู กระบอกนี้ ผมซื้อจากร้าน Family นะครับ อยู่ตรงข้าม เอ่อ อะไรอะ สามยอดนะครับ อยู่ตรงข้ามสามยอด ตรงข้ามร้านปืน ก็ถนนอุณากันน่ะนะครับ วันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วต้องเล่าว่า วันที่จะไปซื้อไม่ได้ตั้งใจจะซื้อร้าน Family เลย ก็พอไปโดยการที่นั่งรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ไปลงที่สถานีสามยอด พอขึ้นมาจากรถก็ลองเดินดูนะครับ ลองเดินดู พอเดินไปข้ามถนนไป อ่า ก็เจอร้าน ร้านแรกเลยก็คือร้าน ร้าน ร้าน Family เขาก็มีโชว์ปืน Shadow ทู อยู่ ผมก็แกล้งถามราคาเขาว่า เอ๊ะ Shadow ทู กระบอกราคาเท่าไหร่ครับ เขาก็ให้ ก็บอกราคามาว่า เอ่อ ราคา แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แปดหมื่นห้าพัน เราก็เห็นว่า เออ แปดหมื่นห้าพัน จากที่ก่อนวันนั้นเนี่ย ผมก็ไปถามร้าน เป็นร้านดังนะครับ ใครๆก็รู้จัก เขาคิด เก้าหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจง่ายเลยว่า เออ ซื้อร้านนี้เลยดีกว่านะครับ ซื้อร้านนี้เลยดีกว่า ก็เข้าไปคุยแล้วก็ซื้อเลยนะครับ ทางร้านเนี่ยก็มีบริการขอใบอนุญาตปลอดสารให้ด้วย ค่าขอใบอนุญาตก็ไม่แพงนะ ก็แล้วก็เป็นราคาปกติ ค่าบริการในการขอใบอนุญาตปสาม แต่ว่า ปืนที่ผมได้ราคานี้เนี่ย คือมันถูกกว่าที่ร้านอื่นๆที่ผมถามมา อยู่เป็นหมื่น ผมก็เลยตัดสินใจง่ายๆเลยซื้อ เจ้าของร้านของปืน Family ก็บริการดีนะครับ เอ่อ ลุงให้เจ้าของร้านให้เลือกเลย มีกี่กระบอก เขาก็หยิบมาให้เราเลือก ให้แกะให้ดู เขาก็แกะให้ดู ทีละกระบอกให้เราเลือกเลย แถม การมัดจำก็มัดจำน้อยด้วย ไม่ได้มัดจำเยอะเหมือนกับร้านอื่นๆที่ผมเคย ซื้อ มัดจำนิดเดียว แล้วก็ได้รับปืนมานะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ นี่ให้ดู สวยงาม นะครับ จริงๆผม ผมก็ไม่ได้ชอบอะไรหรอกครับ แต่พอ เริ่มจากดูคนอื่นๆ หรือดูคลิปของปืนกระบอกนี้ขึ้นมา ก็ทำให้เรา สงสัยว่าทำไม เขาถึงชอบกัน เขาถึงซื้อกัน พอดูไปดูมามันก็เกิดความอยากลอง อยากซื้อมาใช้ แล้วก็พอเดินเขาดูของจริง เออ ปืนเขาสวยนะอย่างเนี้ยครับ การรมดำสวยงามมาก เป็นปืนเหล็กน้ำหนักดี นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปลองยิงมาแล้ว ซึ่ง เป็นปืนที่ ทำช่วยให้เรายิงแม่นทีเดียวเลย ตัวประกับ นะครับ ตัวประกับเนี่ย เป็นประกับแท้ของ CZ Shadow ทู ประกับแท้ นะครับ มันจะออกเงินเงินฟ้าฟ้านิดนิด นะครับ เงินเงินฟ้าฟ้านิดนิด เป็นประกับแท้ ครับ มีแม็ก ให้แม็กมาสามแม็ก นี่นะครับ เข้าท่ามากๆเนี่ยนะครับ โอ้ สวยงามมาก แล้วก็ เป็นปืนที่ พอได้จับอาบน้ำนะครับ ขัดสีฉวีวรรณปั๊บ โอ้โห สวยงามเลย ผิวพรรณ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกกระบอกหนึ่ง กระบอกนี้เป็น สมิธ นะครับ Smith MP ไนน์ สองจุดศูนย์ Metal นะครับ Competitor ลำกล้อง ห้า นิ้ว เช่นกัน ลำนี้ก็จับอาบน้ำมาเรียบร้อยสวยงาม เป็นอลอยนะครับ จะเรียกชื่อจริงๆผมก็จำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไร อลอย อลอยอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นปืนที่ดีทีเดียว การดีไซน์สวยงามนะครับ ออกทันสมัยผิดกับ ตัว Shadow ทู นะครับ คลาสสิก อันนี้รูปทรงออกทันสมัยมาก ยิ่งดี ยิ่งดีมาก ผมชอบทีเดียว อืม สวยงามนะครับ ปืนเคลียร์หมดนะครับ ไม่มีลูก นะครับ เคลียร์เรียบร้อย อืม ครับ สวยงาม ลำกล้อง ห้า นิ้ว กระบอกนี้แพงกว่า Shadow ทู นะครับ แพงกว่า Shadow ทู คือผมเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้นิยม แต่ผม ผมเห็นผมดูคลิปต่างประเทศ ดูคลิปที่เขารีวิวแล้ว ก็ แล้วก็เห็นรูปทรงแล้วก็ยิ่งชอบใหญ่เลย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมี ไว้ครอบครองสักหนึ่งกระบอก นะครับ